ไอ้ก็นี่ครับสวนสนนะครับ ป่าสวนสนเป็นของอุทยาน ห้องบรรยากาศประมาณนี้นะครับผม ครับทุกคนตอนนี้เราก็เอ่อไฟติดแล้วนะครับ โอ้หัวกระเซาะกระเซิงฝนตกครับผมโอ้ยเก็บครับผมตอนนี้อยู่ในป่าเมืองสถาบันวิจัยบ่อแก้วนะครับ ตอนนี้เราจอดรถแล้วเนี่ยเรากำลังเดินไปที่บูธเรา โหเราทุกคนตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Kung Chanel เที่ยวแหลกนะครับ นี่เปิด อี พี ที่สี่ของการเดินทางไปที่เชียงใหม่นะครับเพราะว่าเราจะไปเที่ยวอีกก่อนที่เราจะกลับอุบลกันนะครับผม อันนี้ก็ว่าจะเอาน้องเหลืองมาแต่ว่ามีมอไซค์มาด้วยก็เลยต้อง มาอยู่ที่มาเอากระบะมาครับผมก็จะจะไปอำเภอฮ่อนกันนะครับผมอีกประมาณ สองสาม วันนี้แหละครับผมเดี๋ยววันนี้เปิดศักราชก่อนจะมาเดินตลาดที่เดิมนะครับผมก็ไปกระกาศปางงิ้วนะครับผมตอนนี้คนก็เยอะอยู่นะครับผม กินอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผม เพิ่งมาถึงนะครับ นี่เราก็ได้มาแล้วครับผมอยู่ที่วัด อ่ากาดข้างวัดป่างิ้วนะครับ ข้างหลัง ชิป แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อติดตามชมด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดปลาลาเหมือนเดิมนะครับผมก็มากินข้าวนะครับ ก่อนที่จะไปไหนต่อไหนต่อไม่ได้มานานละก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดปลาลาแล้วนะครับ เราสั่งข้าวซอยนะครับ แล้วก็ น้ากับแฟนก็สั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับผมแล้วก็นี่บรรยากาศที่ร้าน มาจีบ้านเหมือนเดิมแล้วนะครับ เราไปซื้อของมาเมื่อคืนนี้เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้นะครับ เนี่ย ได้การใดกับถังนะครับเดี๋ยวก็เก็บก่อนไปในตอนนะครับ ครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เช้าวันที่สองของการที่อยู่เมืองหรือเวียงนะครับ ผมเราไม่อยู่บนดอยวันนี้เราจะไปเที่ยวอำเภอฮ่อนกันนะครับ ผมไปค้างคืนนะครับ ผมว่าอ่าปกติเราจะเอารถน้องเหลืองไว้ใช่ไหมครับ พอดีวันนี้ของก็จะเยอะหน่อยก็จะไปรับคนอีกสองคนก็ สัมภาระก็จะเยอะแล้วคนเพิ่มมาอีกก็เราไม่ได้ไปกันสองคนฉะนั้นเราก็เลยเอากระบะมานะครับ ผมว่าเออจะไปสวนสนอยู่ที่ฮ่อนนะครับอำเภอฮ่อนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เซเว่นนะครับ เติมพลังก่อนแล้วก็ออกเดินทางกันต่อครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ปตท อ่าหางดงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ของข้างหลังก็เป็นพิกัดพร้อมแคมปิ้งมันไม่ได้แคมป์หรอกครับ แต่ว่ามันเหมือนแคมป์เพราะว่าเราไปนั่งกิน แต่ว่ามีห้องพักนะครับ ไม่ได้ไปกางเต็นท์นะครับ ผมนี่มากระบะอากาศร้อนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนี่ได้ไอ้กาแฟละอยู่ที่ปตทบางน้ำแพนะครับเดี๋ยวก็ออกเดินทางกันต่ออยู่ที่อำเภอฮอนฮอตหรือฮอนนั่นแหละครับ ผมตอนนี้ก็มาแวะซื้อของกินนะครับ เพราะว่าเราขึ้นไป แคมป์ต้นสนนะครับ ผมก็จะไม่ค่อยมีนี่ก็จะซื้อเนื้อไปปิ้งย่างครับ อันนี้เราก็เอาแคมป์มาด้วย ไม่ใช่แคมป์หรอกที่นั่งเต็นท์แล้วก็ของอีกกระจิกกระจอกอะไรมารวมกันละ นี่ครับบรรยากาศรอบๆเมืองฮอนนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราออกไปกันต่อครับ เราอยู่ที่สวนสนบ่อแก้วนะครับผม อยู่ที่อำเภอฮ่อนนะครับผม นี่บรรยากาศสวนสนนะครับ นี่เป็นอุทยานนะครับผม บรรยากาศ เพิ่งมาถึงครับผม ของเยอะมาก แล้วก็เติมเสบียงอีกนิดหน่อย ก็จะเข้าไปที่พักเลยนะครับ เพราะว่าเช็คอินตอนบ่ายสอง ตอนนี้ยังไม่ถึงบ่ายสองนะครับผม คนก็เยอะมากเลยนะครับ เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ ถัดจากตรงที่จอดเมื่อกี้นิดหน่อย ระเบียงสนนะครับผม บรรยากาศดีนะครับผม อยู่ติดถนน นี่ครับ สวนสนอยู่ข้างหลัง บรรยากาศดี เดี๋ยวเราไปกินสักก๋วยเตี๋ยวกัน ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสนบ่อหลวงแล้วนะครับ อยู่ที่ฮ่อนอำเภอเชียงอำเภอฮ่อนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จอดรถนี่นะครับ จอดคู่แฝด นี้นะครับ ก็บ้านพักไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า แล้วก็รอเช็คอินก่อนนะครับไอ้ก็นี่ครับสวนสนนะครับ ป่าสวนสนเป็นของอุทยานนะครับ บ้าน นี่ จอดตรงนี้นะครับ อยู่ที่สวนสนนะครับ เราได้ห้องพักแล้วนี่ครับ เบอร์สาม อ่า เป็นห้องสองห้องนะครับ เพราะว่ามาสองคู่ นี่ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เราจะ เก็บของลงก่อนนะครับ ที่เราเปลี่ยนที่จอดรถนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ที่พัก นี่ครับ ก็จะจอดตรงนี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราก็จะมานั่งกินตรง จะมีลานกินนะครับ เสียงลมต้นสนเหมือนฝนตกเลยครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวไปที่พักกัน ครับผม ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในที่พักแล้วนะครับ อยู่ที่อำเภอฮอน อ่า จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นของอุทยาน อ่า ป่าต้นสนนะครับ อยู่ที่อำเภอฮอน นะครับ บรรยากาศราคาห้อง ราคาบ้าน สองพัน นะครับผม อ่า ข้างล่างจะมีสองเตียงนะครับ ส่วนข้างบนจะเป็นเตียงเดี่ยวนะครับผม ก็นะครับ บรรยากาศเป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ แล้วก็ไปกันต่อ ห้องบรรยากาศประมาณนี้นะครับผม นี่เป็นชั้นล่างนะครับ ชั้นบนที่เราขึ้นไปรีวิวเมื่อกี้นะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ อากาศดี คนตอนนี้เราออกจากที่พักแล้วนะครับ เรากำลังจะขับรถไปที่ตั้งแคมป์ ปิ้งย่างกันนะครับผม จะทำหมูจุ่ม ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้ว นี่เราก็ได้ตั้งนั่งตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จอดรถไว้ตรงนั้นนะครับผม แล้วก็เรามาแคมป์ตรงนี้ แล้วก็เพิ่งจุดไฟเสร็จนะครับ มือยังเปื้อนอยู่ <laughs> ล้างไม่ออกเลย แต่ว่าเราจุดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ไปกินกัน ครับทุกคนตอนนี้เราก็เอ่อไฟติดแล้วนะครับ ดีครับหม้อเล็ก หม้อใหญ่ นี่บรรยากาศกำลังดีครับฝนริน โอ้หัวกระเซาะกระเซาะฝนตกครับผมโอ้ยเก็บเก็บของอย่างเร็ว ก็เปียกครับผมขึ้นรถแล้ว ไม่ไหวแล้วครับผมกลับห้องเลย เจอกันครับเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมพร้อมครับผม กลับห้อง <laughs> ตอนนี้เราจอดรถแล้ว ที่เดิม ที่เราไปจอด ตอนมาถึง แล้วก็กำลังจะเดินไปที่พักนะครับ ก็ ไม่ไหวแล้วครับ ฝนตกเก็บของอย่างเร็ว ป่าต้นสนครับ ครับผมเรากลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ อันนี้ที่เราต้มไว้ตอนก่อนฝนจะตกนะครับผม พอเราต้มเสร็จแล้วก็เราก็ยกเข้ามากินในอุทยานนะครับ ไม่ได้ทำกับข้าวตอนนี้เราออกจากที่พักแล้วนะครับ เรากำลังจะไปที่รถนะครับ เพื่อเก็บของตอนนี้ก็เต็มไม้เต็มมือครับ ว่า ออกเช้าหน่อยวันนี้ แล้วก็เอาเดินทางกันต่อครับว่าไปไหนบ้าง เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็พร้อมไปกันต่อครับผม โยครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ สวนสนแล้วนะครับผมสวนสนบ่อแก้วนะครับผมที่เรามาจอดกินข้าวอยู่ตรงนั้นเมื่อวานนี้ นี่ครับบรรยากาศก็โซนนี้รู้สึกว่าผมไม่ค่อยไม่เคยมาครั้งแรกครับจะมีแต่รถบรรทุกเยอะมากเลย รถบรรทุกจะวิ่งเยอะมากเลยนะครับ เมื่อวานก็มีรถบรรทุกนะครับแต่ว่ารถชน นะครับ ก็ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศครับผมตอนนี้อยู่ในป่าเมืองสถาบันวิจัยบ่อแก้วนะครับ นี่ที่เราได้กี้นี่บรรยากาศครับผมนี้จะอยู่ติดถนนเลยนะครับผมที่เราถ่ายเมื่อกี้อาภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยก็จะมีรถวิ่งผ่านนะครับก็จะเป็นทางลง นี่ครับเป็นป่าต้นสนนะครับ เออถือว่า โอเคมากเลยนะครับ เราพาสาวๆมาถ่ายรูป ตอนแรกว่าจะเอาน้องเต่ามานะครับผมแต่พาสัมภาระเยอะเกิน เลยต้องเอากระบะมาครับ เนี่ยครับของเมื่อคืน เดี๋ยวพาไปชมข้างในต่อครับ ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาข้างในนะครับจะเป็นทางที่เอารถเข้ามาได้นะครับแต่เขายังไม่ได้เปิด เนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้ยาวไปถึงข้างในเลยนะครับ คือป่าต้นสนนะครับผมอยู่ที่บ่อแก้วแต่อยู่ที่อำเภอฮอนนะครับผมฮอตฮอนเนี่ยไม่ออกเสียงอาจจะไม่ถูกอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ช่วงนี้ก็จะเที่ยวนิดนึง แล้วก็ ก็จะได้พักแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับอุบลแล้วนะครับผมแล้วก็ต้องชาร์จแบตหน่อยเดี๋ยวกลับไปทำงานกันละ นี่บรรยากาศก็ ดีนะครับผมตอนนี้ประมาณสี่โมงนะครับเรามาถึงสามโมงคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับไม่ใช่วันหยุดด้วย ครับได้ชมบรรยากาศรอบๆอากาศรอบๆนะครับผมณตอนนี้สี่โมงเช้านะครับ สิบโมงสิบโมงเช้า นี่ครับผมสุดลูกหูลูกตาเลยเป็นถนน บรรยากาศ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เมืองแล้วนะครับลงมาแล้วนะครับนี้เราจะมาวัดนะครับมามาใส่คันดอกมีพิธีคันดอกอยู่ที่ อ่าจำชื่อวัดไม่ไม่ถูกนะครับเดี๋ยวพาไปชมตอนนี้รถเยอะมากเลยนะครับอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงนะครับผม พระนาวิหารนะครับผม นี่ครับ มีพิธีแปลงคันดอกนะครับผม นี่ มาแปลงคันดอกนะครับภายในอาคาร ในโบสถ์วัดนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ ที่สรงน้ำนะครับ สรงน้ำพระกันนะครับตรงนี้ นี่อยู่ที่วัดนะครับผมวัดอารามหลวงก็จะมีของกินนะครับ เหมือนงานเทศกาลนะครับผม มีของกินอยู่ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันครับผม ของกินเยอะมากเลยนะครับ ก็อยู่ตรงร้านขายโตเกียวนะครับผม อ่าตอนนี้เราได้ขนมเบื้องแล้วก็ทาโกยากินะครับ นี่บรรยากาศเหมือนอ่า งานกาชาดนะครับมันอยู่บน แต่ว่ามันเป็นงานกาชาดย่อมๆนะครับไม่ใหญ่แต่ของกินเยอะนะครับหาของกินแป๊บนึงนี่ก็กำลัง กินปลาหมึกนะครับ ไม้ละสิบบาททุกอย่างสิบบาทนะครับ เออ ของกินหนักเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้เรา กำลังจะไปที่วัดนะครับ ไปทำโรงทานกันนะครับ ผมก่อนที่เราจะกลับอุบลก็คลิปก็เดินทางมาถึงใกล้วันที่เราจะกลับอุบลแล้ว นี่คือของที่เราจะไปวัดอยู่ที่บ้านนะครับ ผมอ่าไปทำโรงทานกันนะครับ ผมแล้วก็ไปเจอก็อยู่ที่วัดแล้วนะครับ ผมแต่ว่าไอ้นี่ไม่ได้จัดในวัดนะครับจัดอยู่ตรงข้างนอกนะครับ แล้วก็มีช่างซอด้วยนะครับ ผม นะครับ แล้วก็โรงทานเรากำลังเราจะลงของนะครับฝนก็ตกตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลงของก่อนนะครับ ผมตอนนี้เราจอดรถแล้ว เนี่ยเรากำลังเดินไปที่บูธเราบูธเราจะอยู่ข้างในเนี่ยครับ ผมเพราะว่า อ่าข้างนอกจะเต็ม นะครับบรรยากาศตอนนี้ก็คนเยอะมากเลย ไปกันต่อครับบูธของเรานะครับ ผม บูธชาน้ำชาไทยชาเย็นนะครับ ผม ตรงนี้ ส่วนบูธงานก็จะอยู่ข้างในนะครับ ผม ก็คนก็จะเยอะมากเลยนะครับ ก็ยังไม่ถึงเวลาแจกนะครับผม ก็เริ่มมานะครับ เราก็เริ่มแจกกันแล้วนะครับ ผมก็เนี่ยครับ คนเยอะมากเลยนะครับ ผมต่างคนต่างแจกอยู่ตรงนี้ก็กำลังเริ่มนะครับ ผม พิธีก็กำลังเริ่มนะครับ แล้วก็ขออนุญาตแจกก่อนนะครับ ผม ตอนนี้เราก็แจกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หมดเกลี้ยงแล้วครับ ผม ก็กำลังเติมพลังครับเดี๋ยวจะเก็บของแล้วพอดีฝนมันตกครับ ผม ก็เลยยังไม่ได้เก็บของ แจกหมดละขายดี มากเลยครับ วันนี้วันนี้ว่าได้กินเรา เดี๋ยวจะมีรอบบ่ายของพี่อีกรอบนะครับ เดี๋ยวว่าติดตามชมด้วยนะครับ ตอนนี้ว่ามาตอนเย็นนะครับ ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ตอนนี้ยังไม่มืดเลยนะครับ อยู่ที่สลง นะครับ เวลาจะหกโมงแล้ว ยังไม่มืดเลยนะครับ แล้วก็คนก็ อ่ากำลังเยอะนะครับ ผม ตอนนี้เราอยู่ที่บูธอ่า โรงทานขนมเส้นนะครับหรือขนมจีนนะครับ ขนมจีนน้ำยานะครับ ผม เวลานี้ ยังคึกคักอยู่นะครับ ผม เหมือนบุญบ้านทางอีสานนะครับ ผม ตอนตอนนี้ก็ลงลงทานเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ช่างซอก็เสร็จแล้วกลับแล้ว อันนี้เป็นพิธีแห่เงินนะครับผม พิธีตอนนี้ก็เวลาจะสองทุ่มแล้วนะครับผม ก็เนี่ยครับผมพิธีของอีสานเป็นอีกแบบหนึ่งของภาคเหนือก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมถือว่าเปิดโลกด้วยนะครับผมแมลงก็เยอะมากเลย นี่ครับผมบรรยากาศณตอนนี้นะครับผม ตอนนี้เราเข้ามาในวัดแล้วนะครับนะครับเจดีย์ ที่สร้างใหม่อยู่ตรงนั้นนะครับผม ก็สนุกไปอีกแบบนะครับผมเป็นพิธีกรรมทางภาคเหนือนะครับผมซึ่งเราเป็นคนอีสานแล้วก็เออแปลกใหม่ดีนะครับผมเรียนรู้วัฒนธรรมนะครับผม นี่บรรยากาศครับผม สนุกสนานมากเลยครับเหมือนบุญบ้านเรานั่นแหละครับแต่ว่าสำเนียงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง บรรยากาศข้างในโบสถ์นะครับผมหลังจากที่แห่เสร็จแล้วนะครับ ครับทุกคนก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับของการเดินทางมาที่เชียงใหม่ ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับผมก็คลิปทั้งหมดก็ได้จบลงแล้วแต่ก็ยังมีอีกทิ้งทริปครับกำลังจะกลับอุบลผ่านภูทับเบิกนะครับแล้วก็รอชมคลิป กลับอุบลผ่านภูทับเบิกนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ไป หลายที่นะครับผม ให้ชมบรรยากาศ ระหว่างที่เราไปไหนตอนไหนบ้างก็บรรยากาศดีนะครับไปเก็บความทรงจำเพราะว่าเราก็อีกนานก็เลยกลับมาเที่ยวเชียงใหม่อีกรอบนึงก็ เหงาเมื่อไหร่ก็เก็บไว้ดูนะครับผมเพื่อนๆก็ใครไม่ได้ไปไหน ก็ กลับมาดูคลิปผมได้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็อยากฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผมกับ อี พี ที่ผ่านๆมากับการมาเที่ยวเชียงใหม่นะครับผมก็ อาจจะทำไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็อยากให้เพื่อนๆรับชมนะครับผมจะพยายามปรับปรุงและก็ซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มนะครับผม เพื่อจะปรับคลิปให้ดีขึ้นนะครับ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับอาจจะคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าจบ จบทริปของการที่อยู่เชียงใหม่แล้วนะครับเราจะกลับไป ทำงานที่อุบลแล้วแล้วก็จะมีคลิป อ่ากลับอุบลผ่านภูทับเบิกแล้วก็ เดี๋ยวอีกสักเดือนหน้าก็จะเป็นงานแห่เทียนแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศงานแห่เทียนมาให้เพื่อนๆชมด้วยว่าเออที่อุบลเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้กลับอุบลเลย ก็จะกลับประมาณพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะเจอกันคลิปต่อไปครับ